สวัสดีครับ คลิปนี้นำเหรียญสายอีสานนะครับมา ลงคลิปแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญพระธาตุพนมนะครับปี 2522 เป็นเหรียญ พิธีนะครับ บรรจุพระอุรังคธาตุนะครับนี่ที่ระลึกพระราชพิธีบรรจุพระอุรังคธาตุ 21-23 มีนาคมปี 2522 นะครับนี่เขียนไว้ด้านหลังนะครับ นี่เป็นเหรียญประสบการณ์นะครับ หลายๆท่านก็ จะเรียกว่าเหรียญสึนามินะครับ เหรียญสึนามินะครับเหรียญประสบการณ์สึนามินะครับรุ่นนี้นะครับ ที่อดีตนะครับตอนที่เกิดสึนามิที่เมืองไทยนะครับก็มี ประชาชนรอดนะครับรอดอย่างหวุดหวิดนะครับ พี่ท่านนั้นท่านก็บูชานะครับ คือเหรียญรุ่นนี้นะครับติดตัวนะครับเหรียญพระธาตุพนมนะครับปี 22 นะครับก็เลยเรียกกันว่าเหรียญสึนามินะครับเหรียญประสบการณ์สึนามิ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับ มีลงยาก็มีนะครับเท่าที่เห็นก็มีลงยาด้วยนะครับแต่องค์นี้เป็นกระไหลทองไปเปื่อยเลย เผื่อใครสนใจนะครับอันนี้เดิมๆนะครับ ได้มาจากหิ้งพระเลย ก็ลงมาแนะนำนะครับนี่เป็นเหรียญดีประสบการณ์สูงนะครับแล้วก็พิธีปลุกเสกใหญ่ด้วยนะครับ ปี 22 นะครับในหลวงก็เสด็จนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็เสด็จแล้วก็ การปลุกเสกก็ได้เกจิสาย กรรมฐานสายอีสานเก่งๆหลายๆท่านนะครับโดยนำโดยหลวงปู่ผางนะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับมาเป็นประธานนะครับในการปลุกเสกพุทธาภิเษกนะครับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่องรายละเอียดให้เพื่อนพิจารณานะครับ นี่การออกแบบนะครับลักษณะเหรียญก็จะเป็นทรงเหมือนตู้ไปรษณีย์นะครับจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีหน้าจั่วเหมือนตู้ไปรษณีย์นะครับ แกะพิมพ์นะครับก็เป็นพระธาตุพนมนะครับฉายแสงเลยนะครับนี่เป็นรัศมีนะครับด้านล่างก็เขียนนะครับเขียนชื่อพระธาตุพนมนะครับ นี่ดูลักษณะการแกะนะครับแล้วก็น่าจะชุบนิกเกิลแล้วก็ลงกระไหลทองนะครับนี่ลักษณะเหมือนชุบนิกเกิลลงกระไหลทอง ครับ รัศมี นี่ ลักษณะแบบนี้เลย เผื่อใครอยากได้ไปใส่กรอบนะครับ เป็นเหรียญสายอีสานที่น่าเก็บมากนะครับ ขึ้นชื่อประสบการณ์สูงด้วยนะครับเหรียญนี้นะครับใครสนใจนะครับผมปล่อยให้บูชาราคา 250 บาทนะครับ250 บาทรวมส่งนะครับ ตกค่าพระ200นะครับค่าส่ง50 บาทราคาเบาๆนะครับราคาหลักร้อยนะครับได้พระพุทธคุณหลักล้านเลยนะครับผม นี่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ออกแบบเป็นพระอุรังคธาตุนะครับที่บรรจุอยู่ใน เขาจะเรียกว่าอะไรพระอบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ ออกแบบเป็นอย่างนี้นะครับพระอุรังบาเป็นพระอุรังคธาตุนะครับที่อยู่ในพระอบนะครับ ลักษณะนะครับลายเส้นรายละเอียดแบบนี้นะครับจะสะท้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญลงกระไหลนะครับ โดนไฟก็จะสะท้อนแสง แต่พยายามส่องให้เพื่อนเห็นรายละเอียดนะครับด้านล่างก็เป็นมีช้างนะครับมีช้างนี่นะครับมีช้างฝั่งซ้าย ฝั่งขวานี่น่าจะเป็น ม้านะครับน่าจะเป็นม้ากับช้างนะครับด้านล่างก็เขียนนะครับที่ระลึกพระราชพิธี บรรจุ พระอุรังคธาตุนะครับแล้วก็วันที่นะครับ21-23 มีนาคมปี 22นี่ลักษณะขอบตัดนะครับตัดก็เป็นตัดยุคใหม่อยู่แล้วนะครับปี 22นะครับตัดแล้วก็ฉีกขาด นะครับ ชุบนิกเกิลลงกระไหลก็ยังเห็นรอยตัดนะครับยังเห็นธรรมชาติยังเห็นรอยตัดนะครับ เผื่อใครสนใจก็ add ID LINE มาได้นะครับ250 บาทรวมส่งนะครับนี่เป็นเหรียญดีสายอีสานนะครับที่ลงมาแนะนำเพื่อนๆนี่ครับหูเจาะนะครับไม่ใหญ่มากนะครับขนาดหูเจาะนี่ก็ปิ้นธรรมชาติด้วยนะครับ นี่ โอเคครับคลิปนี้ผมก็นำ เหรียญพระธาตุพนมปี 22นะครับหรือเหรียญสึนามินะครับมาแนะนำแบ่งปันนะครับใครสนใจก็ add ID LINE มาได้นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องนะครับมาลงแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆทุกวันนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับผม